สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel LYNNX นะครับผม คือแบบผมเนี่ยตกข่าวมากๆเลยเว้ย คือผมเพิ่งจะมารู้ว่า VANNDA เนี่ยออกเพลงเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามาอีกแล้ว VANNDA ก็คือศิลปินแรปเปอร์ชาวกัมพูชาที่ออกมา ให้ข่าวบิดเบือนทำคลิปทำเพลงบอกเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานั่นแหละนะ แล้วก็ตอนนี้เขาอะทำ เอ้ยเขาได้ไป featuring เพลงเพลงหนึ่งชื่อว่าอะไรนะชื่อว่าอะไรนะอ่า CIGARETTES AFTER WAR ใช่ไหมแบบบุหรี่สักมวนหนึ่งหลังจากสงครามอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าทำกับใครนะชื่ออะไรนะอะไร NORITH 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 หรือว่าอ่าน NORITH หรือว่าอ่านว่า NORI ที เอช เขาศิลปินกัมพูชาเขาคงไม่ใช้ชื่อ ที เอช ที่แปลว่า Thailand หรอกนะเขาคงไม่ใช้ตัวย่อ Thailand หรอกนะแล้วเพลงนี้ feat กับ featuring กับ VANNDA ใช่ไหมก็เลยเออเดี๋ยวจะมาลองทำคลิป reaction ฟังหน่อยแล้วกันฟังหน่อยฟังหน่อยช่วงนี้ตกข่าว แล้วก็คลิปนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ reaction อย่างเดียวนะเดี๋ยวผมจะมาแปลความหมายเพลงนี้ให้ด้วยนะครับผมไปถ้าพร้อมแล้วไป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 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่เปิดมาเปิดมาจอใหญ่จอใหญ่ ไป
បាទជំរាបសួរម៉ែបងប្អូនខ្ញុំនៅនេះសុខសប្បាយទេបងប្អូនអើយបាទនេះ
พูดอะไรอะฟังไม่รู้เรื่อง
ជក់បរិយ ឆ្ងាញ់ណាស់។
<laughs> ฟังไม่รู้เรื่อง ว้าว ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเห็นคุณเห็นคุณเห็นตรงตรงนี้ป่ะคุณเห็นเห็นตรงตรงตรงนี้ป่ะเนี่ยเนี่ยเออ คือทุกๆเพลงอะที่เขาทำเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นทุกเพลงเลยนะ VANNDA เนี่ย เขาอะจะมีสิ่งที่แบบสิ่งเนี้ยเนี่ยเนี่ยคุณเห็นสัญลักษณ์รูปอ่า รูปตัวโน้ตป่ะเนี่ยมันหมายความว่าเพลงเนี้ยมันมีซับไตเติลเว้ย มันมีซับไตเติลภาษาอังกฤษขึ้นมาอัตโนมัติเลย แบบเนี้ยมันดีมากๆเลยนะมันทำให้แบบว่าแบบ คือเข้าใจปะของคนไทยไม่ค่อยมีเวลาแบบคนศิลปินแรปเปอร์ชาวไทยทำเพลง diss หรือว่าทำเพลงแบบพูดความจริงให้ทั่วโลกได้ฟังอะ มันไม่ค่อยมีแบบนี้เว้ยมันเลยแบบทำให้เอ่อ ไม่ค่อยมีศิลปินต่างชาติหรือคนต่างชาติที่เขาได้ดูเขารู้ความหมายของเพลงไงว่าแบบสื่อถึงอะไรอะไรเงี้ยแต่ของ VANNDA เนี่ยมันมี นะ อ่ะงั้นเรามาฟังกันต่อเลยแล้วกันนะเมื่อกี้เมื่อกี้ทำนองขึ้นมานึกว่าเพลงรั้วทะเลปะโถเอ้ย
បារីមួយដើមស្មោកមួយដង្ហើមពេលចប់ពីសង្គ្រាមខ្លួនសុទ្ធតែដីងាមើលទៅដៃ
เป็นภาษาเขมร
ខ្ញុំ សុទ្ធតែឈាមស្មាស្ពីកំភ្លើងចិត្តជាទីហ៊ានមិនខ្លាចគេគំរ
อ่า
ាម ពួកសត្រូវដូចជាឆ្លើងពេលដែលឃើញយើងវាចង់តែទៀមតើចង់នៅបន្តរហូតដល់ពេលណាប្រពន្ធត្រូវបាត់បង់ប្តី ឯកូនត្រូវ បាត់បង់ លោក
เดี๋ยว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 ก่อนก่อนโอ้โห โอ้โห เอาหืม เข้าท่อนแรปเลยทีเดียวเอาท่อนแรกก่อนแล้วกันท่อนแรกที่มันเป็นอ่าที่มันเป็นท่อนอ่าท่อนฮุกใช่ไหม ท่อนฮุกท่อนฮุกปะ ที่เป็นท่อนฮุกปะที่มันเปิดมาเนี่ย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 
មួយដង្ហើមពេល
อ่ เอามามามาเดี๋ยวผมแปลให้ฟังเขาบอกว่านี่นะ บุหรี่เนี่ยสักมวนหนึ่ง แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ดูดด้วยลมหายใจเดียวแบบปืดใหญ่ปืดใหญ่ฟอดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าตอนนี้สงครามมันจบแล้ว
ខ្លួនសុទ្ធតែដីងាកមើលទៅដៃ
ร่างกายที่เต็มไปด้วยดินโคลน
ខ្ញុំ សុទ្ធតែឈ ាម ស្មាស្ពី កំ ភ្លើងចិត្តជាទីហ៊ានមិនខ្លាចគេគំរា
แล้วมือที่เต็มไปด้วยเลือด นี่นี่เมื่อกี้บอกว่าอ่า ปืนไรเฟิลเนี่ยที่สะพายบน บนไหล่ของฉัน แล้วก็ด้วยหัวใจแห่งทหารกล้า อ่า I fear เอ่อฉันไม่กลัวการข่มขู่แต่อย่างใด
មពួកសត្រូវដូចជាឈ្លើងពេលដែលឃើញយើងវាចង់តែ
เอ่ออะไรนะอะไรนะ พวกศัตรูเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับฝูงปลิง
ត្រូវដូចជាឈ្លើងពេលដែលឃើញយើង
พวกมันเนี่ยจ้องคอยที่จะแบบเข้ามากัดดูดเลือดดูดเนื้ออะไรประมาณนี้นะ ดูดเลือดดูดเนื้ออะไรเงี้ย
វាចង់តែទៀមតើចង់នៅបន្តរហូតដល់ពេលណា
นี่มันสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นไปอีกนานแค่ไหนเนี่ย
ប្រពន្ធត្រូវបាត់បង់ប្តីឯកូនត្រូវបាត់បង់លោកប៉ា
เนี่ย เขาชอบเล่นประเด็นเนี้ยคือเขาเล่นประเด็นนี้ตลอดเลยนะเว้ยภรรยาที่ต้องสูญเสียสามี เด็กๆลูกน้อยที่ต้องสูญเสียพ่ออะไรแบบเนี้ย
តើត្រូវឃ្លាតឆ្ងាយពីយាយបាន ត្រឹមមើល
เนี่ย คุณปู่คุณตา ที่ต้องอยู่ห่างคุณยายคุณย่า
រូបថតគ្រួសារ
อยู่แต่กับรูปถ่ายครอบครัว
ឃ្លាតឆ្ងាយ ផ្ទះ ឃ្លាតឆ្ងាយដីមិនដឹង ត្រឡប់នៅ ពេលណ
อยู่ไกลบ้านอยู่ไกลดินแดน
ា
ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเมื่อไหร่
ពាក្យ ថាសង្គ្រាមគ្មានអ្វីដែលចំណេញជីវិតដែលស្លាប់មិនអាចត្រឡប់មកវិញសមរភូមិពិបាកជាងវាយលើរិញសន្តិភាពគឺសំខាន់ណាស់កូនណៃត្រូវទន្ទិញគេឲ្យខ្មៅទៅជាសល្អទៅក្រក់ទឹកដែលថ្លាឆ្វង់មិនក៏ក្បងមកក៏ខ្វក់គេប្រឹងបំភ្លៃប្រឹងបំលែងព័ត៌មានទាំងជាតិយើងរងគ្រោះព្រោះតែត្រូវគេបំពេញគេថាគេ need peace ឬមួយក៏គេភូតបើចិត្តគេនោះបដូរឲ្យវង្វេងឆេងគ្រប់មូតមកតែបៀខ្មែរទាំងដែលអាចជាប់ពេញគូតសម័យកាគេចង ផ្ដាច់ចំណងនៃ ការទូតជីវិតណាជួមកកូនឲ្យវាមិនទៀងមើលទៅលើមេឃក្របហោះដូចភ្លៀងម៉ោងហូបបាយតែត្រូវខ្វះស្បៀងមុខបាក់ធ្លាក់ស្គមទ្រុឌទ្រោមរូបរាងបារីមួយដើមស្មោកមួយ
อือหือ อ่ะ น่าจะวนกลับมาท่อนฮุกแล้วนะคือคือคือที่ผมที่ผมเอ่อฟังไปด้วยแล้วผมขมวดคิ้วไปด้วยเนี่ยเพราะว่าผมผมอ่านตัวซับไตเติลมันอะแล้วมันแบบ อะไรหว่าเข้าใจปะเข้าใจความรู้สึกของผมมาถึงไหนนะถึงไหนนะ อ่าอ่ามันมาถึง อันนี้ใช่ไหมที่บอกว่าแบบ ต้องไกลบ้านไกลแผ่นดินแล้วก็ไม่รู้ว่าแบบจะได้กลับมาอีกครั้งเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
នៅ ពេលណ ាពាក្យថាសង្គ្រាមគ្មានអ្វីដែល
นี่ไง นึกถึงเกม Fallout เลยได้แบบ War Never Change น่ะเขาบอกว่าสงครามน่ะมันไม่เคยให้อะไรเลย
ចំណេញជីវិតដែលស្លាប់មិន
ชีวิตที่สูญเสียไปแล้วครั้งหนึ่งอ่ะ มันไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้หรอกนะ
អាចត្រឡប់ម វិញសមរភូមិពិបាកជាង វាយលើរិច សន្តិភាព គឺ សំខាន់ ណាស់កូន
สนามรบเนี่ยมันหนักหนาสาหัสมากอะไรนะลิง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 อะไรนะลิง harder than any ring มันลิงเหรอแหวนเหรอเออ มันน่าจะแปลว่าแบบ สนามรบเนี่ยมันหนักหนาสาหัสนั่นแหละนะ มากกว่าแหวนวงใดไม่น่าใช่แล้วอะไรนะสงสัยซับซับไตเติลมันแปลผิดนะ
សន្តិភាពគឺសំខាន់ណាស់កូន
นี่ไง สันติคือสิ่งที่สำคัญเด็กน้อยเอ๋ยพวกเองต้องยอมรับมันให้ได้อ่า
ត្រូវទន្តិចគេឲ្យខ្មៅទៅជាសល្អទៅក្រក់ទឹកដែលថ្លា ឆ្វង
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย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  พวกเขาทำให้สีดำดูเป็นสีขาว เปลี่ยนให้คนดีเป็นคนชั่วอ่า
ទៅក្រក់ទឹកដែលថ្លាឆ្វងមិនក៏ក្បងមកក៏ខ្វក់គេប្រឹងបំភ្លៃ
อ่าอ่าโปรแกรมค้างโปรแกรมค้าง โปรแกรมค้างโปรแกรมค้าง
ទន្តិចគេឲ្យខ្មៅទៅជាសល្អទៅក្រក់ទឹកដែលថ្លាឆ្វងមិនក៏ក្បងមក
นี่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 แม้แต่น้ำที่ใสสะอาดก็กลายเป็นสกปรกด้วยมือของพวกเขา อันนี้อันอันนี้คือหมายถึงคนไทยไปทำให้น้ำกลายเป็นน้ำสกปรกเหรอ
ក៏ខ្វក់គេប្រឹងបំភ្លៃប្រឹងបំលែងព័ត៌មានទាំង
เออ มันเร็วอ่ะมันเร็วอ่ะมันเร็วอ่ะมันเร็วมันเร็วมาก อืม They keep on พวกเขา บิดเบือนความจริงไปเรื่อยๆอ่าบิดเบือนความจริงไปเรื่อย
គេប្រឹង បំភ្លៃប្រឹងបំលែងព័ត៌មានទាំងជាតិយើងរងគ្រោះព្រោះតែ
ๆเอ่อดินแดนของเราเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานโอเค
ត្រូវគេបំពេញគេថាគេ need peace ឬមួយក៏
ต้องทนทุกข์ทรมาน กับอ่า กับการรุกราน ของพวกของพวกเขาอะนะโอเคโอเค
គេបំពេញគេថាគេ need peace
อ่าพวกเขาอ้างว่าต้องการสันติภาพแต่มันไม่มีอะไรเลยนอกจากคำโกหก
ឬមួយក៏គេភូតបើចិត្តគេនោះបដូរឲ្យវង្វេងឆេងគ្រប់មូល
โอ้ยาวเลยยาวเลยอันนี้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 ยาวเลย อ่า จิตใจของพวกเขาเนี่ยมันแบบมันมันมันเปลี่ยนไปเหมือนแบบฤดูกาลหรือว่าดินฟ้าอากาศแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์มันแบบแปรปรวนหมุนวนไปมาไม่สิ้นสุดอะไรอย่างเงี้ยนะ
វង្វេងឆេងគ្រប់មូលមកតែបៀខ្មែរទាំងដែលអាចជាប់ពេញគូត
พวกเขาหัวเราะเยาะเย้ยเรา
មីកាគេចងប្រា
มันเต็มไปด้วยความอัปยศ พวกเขาตัดสายสัมพันธ์ทางการทูตด้วยนะ ไม่นะเราก็ยังเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันนะเหม็นนะ
ចំណងនៃការទូជីវិតណាជួមកកូនហើយវា
ในแนวหน้าเนี่ยเด็กน้อยเอ้ยชีวิตมันไม่แน่นอนหรอกนะ
មិនទៀងមើលទៅលើមេឃក្របហោះ
กระสุนปืนตกลงมาจากฟ้าเหมือนห่าฝน
ដោយភ្លៀងម៉ោងហូបបាយតែត្រូវខ្វះ
เราก็แค่นั่งลง เราก็แค่นั่งลงเพื่อหาอะไรกิน แต่ตอนนี้เสบียงมันแบบร่อยหรอร่อยหรอร่อยนี่มีรอเรือไหมนะแต่แต่เสบียงมันร่อยหรอเหลือเกินอ่า
បៀងមុខបាក់ធ្លាក់ស្គមទ្រុឌទ្រោមរូ
ร่างกายของเราก็ซูบผอมลง แก้มก็ตอบแก้มตอบนะแก้มตอบแบบแบบคนแบบออกรบมานานนะ
បរាងបារីមួយដើមស្មោកមួយដង្ហើមពេល ចប់ ពីសង្គ្រ
อ่าแล้วนี่ก็วนกลับมาท่อนฮุกเหมือนเดิม
ា មខ្លួនសុទ្ធតែ ដី
วนกลับมาท่อนฮุก
មើលទៅដៃ
ร่างกายเต็มไปด้วยดิน
ខ្ញុំ សុទ្ធតែឈ
มือเต็มไปด้วยเลือด
ា ម ស្មាស្ពីកំភ្លើងចិត្តជាទីហ៊ានមិនខ្ល គេគំរាមពួកសត្រូវដូចជាឆ្លើងពេលដែលឃើញយើងវាចង់តែទ
ฮะ
ៀម
อ๋อ
យកលេធ្វើសង្គ្រាម មកហូរឈា
อ๋อเหมือนเดิม
វាចង់តែទី
อ๋อเหมือนเดิมเหมือนเดิม
យកលេធ្វើសង្គ្រាមមកហូរឈាមដោយលេងសើច
เฮ้ย VANNDA มาแล้วว่ะ VANNDA มาแล้วว่ะท่อนนี้ VANNDA แรปว่ะอะไรนะ อ้าวฟังก่อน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 อ่ะ reaction reaction
យកលេធ្វើសង្គ្រាមមកហូរឈាមដោយលេងសើចដើម្បីតែអំណាចនេះក៏ផើចនោះក៏ផើចប្រទេសអ្នកលុយពេកអស់ប៉ុណ្ណាក៏មិនខើចក៏ដាក់ខ្ចប់នឹងភ្លើងធ្វើឲ្យយើងអស់សំណើចមិនដែលនឹងបំពេញកាន់កំភ្លើងយើងការពាររាប់រយឆ្នាំមកហើយយើងរងទុក្ខវេទនាប៉ុន្មានឆ្នាំក្រោយនេះពួកយើងមានសន្តិភាពពួកយើងរើបំរាមបើជាសានាចង់គៀបបារីមួយដើមស្មោកមួយដង្ហើមពេលចប់ពីសង្គ្រាម
อ่านี่เนี่ยเขากลับมาท่อนฮุกแล้วนะอ่าเดี๋ยวผมผมกลับผมกลับไปแปลท่อนที่อ่า VANNDA
ចិត្តជាទីហ៊ាន មិនខ្លាចគេ គំរាមឆ្លើងពេលដែលវាចង់តែទ
ท่อนที่ VANNDA อ่านี่เดี๋ยว VANNDA มาละ
ៀ ម
យកលេធ្វើសង្គ្រាមមកហូរ
พวกเขาใช้สงครามเป็นข้ออ้างการกระทำนองเลือดทำเหมือนกับเป็นเรื่องตลก โอ้ my
ឈាមដោយលេងសើចដើម្បីតែអំណាចនេះក៏
for the sake of power เพื่อผลประโยชน์และก็อำนาจพวกเขายึดทุกอย่างเท่าที่พวกเอ้ยเดี๋ยว พวกเขายึดทุกอย่างที่หาได้เรายึดดินแดนเขาเหรอ
ផើយនោះក៏ផើយប្រទេសអ្នកលុយពេកអស់ប៉ុណ្ណាក៏មិនខើច
โอ้อันนี้เหมือนชมประเทศเรานะ ประเทศคุณน่ะมันดีมากไงไม่ว่าคุณจะสูญเสียไปเท่าไหร่คุณก็ไม่เคยขาดแคลนอะไรเลยอ่า
ក៏ដាក់ខ្ចប់នឹងភ្លើងធ្វើឲ្យយើង
พวกคุณมันประมาทเลินเล่อพยายามห่อไฟด้วยกระดาษ มันแบบมันเหมือนจะเป็นเรื่องตลกอ่ะ
អស់សំណើចមិនដែលនឹងបំពេញកាន់កំភ្លើងយើង
โอ้โหประโยคนี้ พวกเราใช้ปืนเพื่อปกป้องไม่ได้ใช้เพื่อรุกราน โอ้
ការពាររាប់រយឆ្នាំមកហើយយើងរងទុក្ខវេទនា ប៉ុន្មានឆ្នាំ ក្រោយនេះ
ร้อยปีมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวร้อยร้อยปีมาแล้วนะร้อยปีมาแล้วที่พวกเราต้องทนทุกข์ทรมานกับมัน
រងទុក្ខវេទនាប៉ុន្មានឆ្នាំក្រោយនេះពួកយើង
อันนี้คืออะไรนะแบบเราเพิ่งมีสันติได้เมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง
មានសន្តិភាពពួកយើងរើបំរាមបើជាសានាចង់គៀ
ตอนนี้พวกเราจะยืนหยัดอย่างมั่นคงพยประโยคนี้น่าจะเป็นแบบต่อให้มีใครมาพยายามด้อยค่าเรา ประมาณนี้
បារីមួយដើមស្មោកមួយ ដង្ហើម ពេលចប់ពី សង្គ្រាម
แล้วก็กลับมาที่ท่อนฮุก แต่เพลงมันโยกดีนะ
ភ្លៀង ធ្លាក់មួយមេ ធំម្ដាយនៅជំរុំកូនរត់ចេញទៅ ភ្លាម
เฮ้ย ท่อนเมื่อกี้ไม่เหมือนเดิมนี่
របួស ទីទូច ណាស់ម៉ែនៅជំរុំកូនរត់ចេញទៅ ភ្លាម
ท่อนนี้ไม่เหมือนเดิมนี่
របួសទីទូចណាស់បារម្ភពីម៉ែចាស់ខ្លាចក៏រត់ឃ្លានតែរបួសនេះមិនសះ
ครอบครัวจะอดตาย
អាចឈឺ ដល់ចាស់វាសង្កេតនៅបំពេញ We just want peace, we don't want war.
เฮ้ย ท่อนเมื่อกี้ไม่เหมือนเดิมครับผมกลับไปที่ท่อนฮุกหน่อยท่อนฮุกเมื่อกี้ไม่เหมือนเดิมอ่านี่นี่นี่ท่อนฮุกนะ
ស្មោកមួយដង្ហើមពេលចប់ពីសង្គ្រា មភ្លៀងធ្លាក់មួយមេធំម្ដាយ
โอเค พายุฝนตกลงมาเป็นห่าฝนแม่ของฉันยังติดอยู่ในแคมป์ยังยังติดอยู่ในแคมป์แคมป์ในที่นี้น่าจะเป็นแบบ แคมป์ทางการทหารอะไรเงี้ยนะ
នៅជំរុំកូនរត់ ចេញទៅភ្លាម
ฉันจะรีบติดตามตามหาให้เจอคุณแม่แบบประมาณแบบฉันจะรีบตามหาแม่ให้เจอ แม่จ๋า
របួស តិចតួចណាស់បារម្ភពីម៉ែ
บาดแผลของผมนะมันเล็กน้อยแต่ผมเป็นห่วงแม่เป็นห่วงแม่ที่สุดเป็นห่วงแม่ยิ่งกว่าใคร นี่ตอนนี้แม่ VANNDA อยู่ในแคมป์ทหารเหรอฮะยังไงกันนะ
ចាស់ខ្លាចក៏រត់ឃ្លាន
ฉันกลัวว่าแม่ฉันจะต้องอด
តែរបួសនេះមិនសះអាចឈឺ
บาดแผลนี้มันจะไม่มีวันหาย ความเจ็บนี้จะอยู่ไปตลอดชีวิต
ដល់ចាស់ សង្កេតនៅបំពេញ
Lifetime ถ้าเกิดว่าการกดขี่นี้มันยังคงอยู่โอเค
We just want peace, we don't want war. ពេលពីសង្គ្រាមបេះដូង ខ្ញុំលុត ដូចរំស គេកំពុងតែ ផាត់ពណ៌ Shut on the door ត្រឹមការប៉ិនវាមិនធ្វើយើងតត្រឹមធានាការពាររក្សាទឹកដីនេះតពីដូនតាខ្មែរគ្រប់រូបលើកដៃសច្ចាមាតុភូមិពួកយើងស្នេហា
ต้องการสันติภาพไม่ต้องการสงคราม
តើចង់នៅបន្តរហូត ដល់ពេល
อ่าเปลี่ยนท่อนแล้วกลับกลับมาที่ NORITH แล้วใช่ไหมอ่าผมกลับไปแปลท่อนเมื่อกี้หน่อย เมื่อกี้อ่านี่อ่ะนี่อ่ะฉัน ฉันจะตามหาแม่
របួសតិចតួច ណាស់ បារម្ភពីម៉ែ ចាស់ខ្លាច ក៏រត់ ឃ្លាន
บาดแผลของฉันมันเล็กนิดเดียวโอเคฉันกลัวแม่จะอด
តែរបួសនេះមិនសះ
บาดแผลมันจะไม่มีวันหาย
អាចឈឺដល់ចាស់ សង្កេតនៅ បំពេញ
มันจะเป็นแผลเป็นไปตลอด ถ้าการกดขี่ถ้าการกดขี่ข่มเหงยังคงอยู่
We just want peace, we don't want war.
เราต้องการสันติภาพเราไม่ต้องการสงคราม
ពេលពីសង្គ្រាម បេះដូងខ្ញុំ
หัวใจของฉันแบบอึกกระทึกคึกโครมอ่ะมันเต้นแรงเมื่อได้ยินเสียงของสงคราม
លុតដូចរំសគេកំពុងតែផាត់ពណ៌ Shut on the door ត្រឹមការប៉ិន
พวกเขาพยายามใส่ร้ายป้ายสีเรา แล้วก็ปิดประตูแบบปิดปิดทุกๆทางออกของเราปิดทางเลือกของเราอะไรประมาณนี้มั้งนะ
Door ត្រឹមការប៉ិនវាមិនធ្វើយើង
เราพูดเรื่องจริงแล้วเราจะไม่ยอมแพ้
តត្រឹមធានាការពាររក្សា
เราปฏิญาณว่าจะปกป้องดินแดนของเราดินแดนของบรรพบุรุษของเรา
ទឹកដីនេះតពីដូនតាខ្មែរគ្រប់រូបលើកដៃសច្ចាមាតុ
เราชาวเขมรจะให้คำมั่นสัตย์สาบานเพื่อดินแดนที่เรารัก
ភូមិពួកយើងស្នេហា
តើចង់នៅបន្តតើចង់នៅបន្តរហូតដល់ ពេលណា
นี่มันเกิดขึ้นมานานแค่ไหนแล้ว
ប្រពន្ធត្រូវបាត់បង់ប្តីឯកូនត្រូវបាត់បង់
อ่ะเนี่ยเนี่ยกลับกลับมาเรื่องเดิมๆอีกแล้วว่าแบบ ภรรยาต้องสูญเสียสามีเด็กๆต้องสูญเสียพ่อ
ប៉ាតើត្រូវឃ្លាតឆ្ងាយ ពី យាយបាន ត្រឹមមើល រូបថត គ្រួសារ
เนี่ยคุณตาคุณปู่คุณยายต้องแบบอยู่ห่างกันมีแค่เพียงรูปถ่าย
ឃ្លាតឆ្ងាយផ្ទះ ឃ្លាតឆ្ងាយដី មិនដឹង ត្រឡប់នៅ ពេលណា
ต้องไกลบ้านไกลเมือง ไม่รู้จะได้กลับมาเมื่อไหร่
ការពីទឹកដីដើម្បីសន្តិភាពមិនឲ្យសត្រូវវាមកដាក់គំនាបសង្ឃឹមគ្រួសារមានមោទនភាពទោះបីត្រូវទៅវិញដោយមរណភាពក៏ចិត្តនៅតែខំក៏ចិត្តនៅតែស៊ូសង្ឃឹមក្មេងជំនាន់ក្រោយអាចយកជាគំរូបានសុំទៅព្រះឲ្យសង្គ្រាមនេះបានធូរគ្រាន់ចង់ជួបបារីឲ្យជាមួយនឹងឈើគូបារីមួយដើមស្មោកមួយដង្ហើមពេល ចប់
อ่ะวนกลับมาท่อนฮุกเหมือนเดิมแล้วอ่ะไปดูไอ้ท่อนเมื่อกี้กัน
ឃ្លាតឆ្ងាយផ្ទះឃ្លាតឆ្ងាយដីមិនដឹង ត្រឡប់ នៅ ពេលណ
ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเมื่อไหร่
ាការពីទឹកដីដើម្បីសន្
ปกป้องแผ่นดินของเราเพื่อให้สันติภาพยังคงอยู่
តិភាពមិន សត្រូវវាមកដាក់
เราจะไม่ปล่อยให้ศัตรูมากดดันเรา
គំនាបសង្ឃឹមគ្រួសារមាន មោទនភាព
ด้วยความหวัง อะไรนะเร็วมากเลยอะเร็วมากเลยอะ ด้วยความหวังฉันจะนำความภาคภูมิมาสู่ครอบครัวความภาคภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
គ្រួសារមានមោទនភាពទោះបីត្រូវទៅវិញដោយ មរណភាពក៏ ចិត្តនៅតែខំក៏ចិត្ត នៅតែស៊ូ សង្ឃឹមក្មេងជំនាន់ក្រោយអាចយកជា
แม้ว่าสิ่งนั้นมันจะหมายถึงความตาย ฉันก็จะอดทน หวังเพียงว่าเด็กๆรุ่นต่อไปจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างประมาณแบบ สิ่งที่ทำอยู่เหรอใช่เหรอพัฒนาเถอะพัฒนาเถอะคอมเมนต์ ถ้าพัฒนาอย่าให้เด็กรุ่นใหม่เอาตอนนี้เป็นเยี่ยงอย่างเลยมันแบบ ด้วยความที่เราเป็นคนไทยอะเนาะมันก็เลยเอ่อมันก็เลยทำให้เราแบบ ได้รับรู้อะไรหลายๆอย่างคือเราเรามีความจริงต่อสากลโลกเอ้ยเวลาอะลีอะ Reaction เพลง reaction เพลงไม่เกี่ยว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  ผู้นำเองอ่ะผู้นำเองอ่ะ ผู้นำเองนั่นแหละ เฮ้ย
គំរូបានសុំទៅព្រះឲ្យសង្គ្រាមនេះបានធូរគ្រាន់ចង់
ขอวิงวอนต่อพระเจ้า ให้สงครามนี้มันจบลง
បានសុំទៅព្រះឲ្យសង្គ្រាមនេះបានធូរគ្រាន់ចង់ជួបបារីឲ្យជាមួយនឹងឈើគូ
ขอเพียงแค่ต้องการบุหรี่สักมวนหนึ่งก็พอ
បារីមួយ ដើម ស្មោកមួយ ដង្ហើមពេលចប់ពីសង្គ្រាម
น่าจะวนกลับมาท่อนเดิมแล้วนะ
ខ្លួនសុទ្ធតែ ដីងាកមើលទៅដៃខ្ញុំសុទ្ធតែឈាមស្មាស្ពីកំភ្លើងចិត្តជាទីហ៊ានមិនខ្លាចគេគំរាម ពួកសត្រូវ ដូចជា ឆ្លើងពេលដែលឃើញយើងវាចង់តែទៀមបារីមួយដើម ស្មោកមួយ ដង្ហើមពេលចប់ពីសង្គ្រាមខ្លួនសុទ្ធតែដីងាកមើលទៅដៃខ្ញុំសុទ្ធតែឈាមស្មាស្ពីកំភ្លើងចិត្តជាទីហ៊ានមិនខ្លាចគេគំរាមពួកសត្រូវដូចជាឆ្លើងពេលដែលឃើញយើងវា ចង់តែ ទៀ
เหมือนเพลงอาหรับเหมือนกันนะเนี่ย อ่าโอเค เพิ่งสังเกตว่าภาพมัน reverb กลับไปกลับมานี่หว่า
ម
Visualizer มันแบบ reverb กลับไปกลับมากลับไปกลับมาน่าจะสร้างด้วย เอ ไอ ด้วยมั้งนะเนี่ย จบแล้วเหรอ อ๋อโอเคน่าจะจบแล้วครับ เฮ้ย จริงๆแล้วเสียง เพลงนี้พอฟังแล้วอ่ะด้วยเสียงขลุ่ยป่ะเสียงขลุ่ยมั้งนะ มันมันทำให้ผมแบบแบบว่า มันทำให้ผมแบบว่าแบบ มีความรู้สึกนึกถึงสันติภาพเหมือนกันนะมันเหมือนเป็นแบบเพลงแบบ เพลงไทยยุคก่อนนู้นเลยแบบยุคแบบคาราบาวในตอนช่วงที่เขา อ่ายังทำเพลงเกี่ยวกับอ่าเพื่อชีวิตจริงๆอยู่อะไรเงี้ยความสงครามสันติภาพความอดอยากอะไรเงี้ยเออมันก็ feel feel ประมาณนี้แหละ feel feel ประมาณนี้แล้วก็ คือผมไม่ได้อยากจะแบบอ่า เอาอะไรก็ตามแบบเรื่องภาษาหรือว่าอะไรนะแบบก็ทุกๆคนก็ภูมิใจในภาษาตัวเองนั่นแหละแต่ว่าสำหรับเราที่ฟังผมมองว่าแบบเออภาษาบ้านเขามันก็เหมาะกับการแรปดีเหมือนกันนะมันก็อืมมันก็เหมาะกับการแรปดีเพลงนี้มันก็ ถ้าเกิดว่าแบบความหมายมันไม่ได้บิดเบือนหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบต่างไปจากความจริงเยอะมากอะไรแบบเนี้ยนะผมก็รู้สึกว่าเพลงนี้มันก็เป็นเพลงที่ฟังได้เรื่อยๆนะก็แบบเออเปิดเปิดมาฟังมาฟังแรปสำหรับคนที่แบบฟังแรปโอสคูลฟังอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็แบบมันก็ฟังได้แล้วยิ่งแรปแบบนี้มันเป็นแรปแบบเล่าเบลมันเป็นแรปแบบเล่าเรื่องราวใช่ไหมสำหรับคนที่ฟังแรปอะเขาก็อยากที่จะฟังแบบว่าเฮ้ยเรื่องราวเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยเออมันเออมันมันมันก็ได้แหละแต่แบบ พอฟังเรื่องความหมายแล้วมันก็อ่ะนะก็อย่างที่เรารู้กันนะครับผมก็ โอเคผมหวังว่าทุกๆคนเนี่ยจะเข้าใจความหมายแล้วก็ ดูคลิป reaction นี้ไปด้วยแล้วกันนะครับฝากด้วยแล้วกันนะฮะ อืมผมว่ามันก็เป็นเพลงที่ดีเพลงนึงนะถ้าเกิดว่าความหมายมันไม่ได้แบบขมวดคิ้วนะ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพี่หนวดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย